นี่มาพอนี่ มาพอบาลำไยเห พอกำนี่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  เนี่ย รัฐบาลที่สูเขาเหลือเข้าไปเนี่ย มันเป็นได้พอง พอแล้ว แกนตัวอีว่าโอ้ยพอเนี้ย เน่าหมด เหมาแล้วสักอย่าง สิบเจ็ดไห้พอนี่เฮ้พี่น้องทั้งหลาย ตึงบ่เอาสักอย่างแล้วมาเดียวนี้นะ มาพอเฮเนอร์ เน่าหมดมาเดี๋ยวนี้ตึงเมาละ ไผใครได้มาเก็บเอาตะเนอ จ้างก็ตึงได้ตึงอย่าปุดตื่น สิบเจ็ดไห้ลงทุนไปละจดทุกบาททุกสตางค์ เสี่ยงไปแสนเอ็ดไปตึงปุ๋ยตึงยา มีปัญญาสักอย่างรัฐบาลหมดเนี่ย พอเนี้ย ล่มแปลงบ้านจัดสรรดีกว่า พอละพี่น้องทั้งหลายจะไปเย่ทำซ้ำมาลำไย เลิกเลิกเลิก พอเนอะพอเนี้ย งามขนาด ขายก็ไม่ได้ ถูกติ๊กติ๊ก พอเนาะ งามไปงามเงาสิบเจ็ดไฮอ่ะ มาพอเถอะ มันใจไกลนะนี่มาได้นะ มาจูป่าเนี่ยมาเอาเลย ให้ใครได้มาเอาเลยเนอะ พอเดียว โอ้พอนะ พอให้เด้อดูพอเนาะ มีละใครได้มาเอาเถอะมาเอาแล้ว ตึงเหมา ยังฮือกับตึงเหมา พอแล้วโอ้ สิบเจ็ดไฮอ่ะคือเอาเถอะ พอละ จะจัดสรรขายละ พอแล้วเน่าด้วยก้นสาบบึ้งบึ้ง อีล่ำเหลือโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย จ้างคืนมันไปมีกับให้ยังเนี่ยพอเนี้ย มีลายละพอเนี้ยดู แตกเน่าไปฮือก็มีหมดละ มีละมีละ พอเด้อรัฐบาลชุดนี้นะ ถ้าไผเลือกเข้าไปนะ นึกงาวเสียงอย่างอะ สุดเจนหูเจนตาพอนะ ได้สักบาทพุดตื้นมดพอเนี้ย เน่าตัวก้นไปเนี่ยนี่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 พอดูแกนจัดใหญ่นะให้ขนาดมาเอาเด้อ ประตูป่านี่มาได้นะ มีสิบเจ็ดไฮมาเอาเลย ใจขึ้นเลยวันนี้ก็หยุดมาซื้อ เอาละเด้อพอเด้อ